อันนี้ก็จะเป็นของใช้ที่แถมให้สำหรับคนไข้ที่แปลงเพศนะคะ ก็จะมี ไอตัวนี้ ผ้ารองกันเปื้อนนะคะ ก็ได้ไป 20 ชิ้น อาจจะซื้อเพิ่มนิดนึงเนาะ อันนี้ให้พี่ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็อยากให้ดู ถ้าเกิดมันเปียกน้ำปุ๊บให้เราเปลี่ยนอันใหม่ทันทีเลยนะ เพราะว่าอาจเป็นแผลกดทับได้ไง เอาไว้ลองก้น เพราะว่า มันจะมีเลือดมีน้ำเหลืองประมาณ2 เดือนเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่คน แต่ถ้าแปลงเพศลำไส้อะเมือกมันจะมีตลอดให้ซื้อแพรฟรีใส่ แล้วก็จะมี ถุงยางอนามัยให้นะคะ200 ชิ้น ประมาณใช้ประมาณ 4 เดือน เพราะว่าต้องโมเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ มีน้ำเกลือ โมไปเลยนะ1 ปีให้ครบ1 ปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยดู 2-3 วันครั้งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นถุงยางเอ้ยเป็น KY น้องน่าจะใช้อยู่แล้ว ไม่ใช่ พูดเล่นแล้วก็อันนี้เป็นเวตาดีนนะคะ ใช้เช็ดแผลแล้วก็อันนี้เป็น พันไม้พันสำลีนะ เอาไว้ชุบเช็ดจิ๋มเรานะ ให้สะอาดนะคะทำไปต้องล้างรักษาความสะอาดให้ดีนะป่ะ น้องจะเป็นผู้หญิงแล้วค่ะ